แซ่บทูเดย์
คุณผู้ชมข่าวนี้โอ้โหเอาแล้ว
เอาแล้วพี่ก๊อฟ
เอาแล้ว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  มีผู้หญิงท่านหนึ่งครับ
มา
เขามาโพสต์ในโซเชียลคุณผู้ชมฮะ เธอบอกว่า ลูกของเธอนะฮะลูกชายเธอเนี่ยอยู่ๆก็ร้องไห้ แล้วก็บอกว่าเจออะไรแปลกๆที่บ้าน
อืม
เธอก็แบบเอ๊ะ มันจริงหรือเปล่านะหรือว่าลูกเราคิดไปเองนะฮะเธอเลยมาโพสต์ใน Facebook ฮะนะครับเธอโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เล่าได้ไหม ก่อนหน้าเนี่ย ลูกชอบทักว่าเห็นผี อยู่ในห้องอากู
อุ้ย แล้วเด็กอ่ะเขาก็ไม่โกหกเด็กบริสุทธิ์ใช่แล้วเขาเห็นอะไรเขาก็พูดตามที่เห็น
บริสุทธิ์นะ เวลาไปเล่นห้องอากูลูกมักจะเห็นแบบนี้
อืม
บอกว่าชอบมายืนตรงนั้น ชอบมายืนตรงนี้ ทำท่าแปลกๆบ้างทำหน้าอะไรบ้างอะไรเงี้ย เธอก็เริ่มแบบเฮ้ยทำไมลูกเห็นบ่อย
อืม
มันชักจะยังไงละแต่เธอนึกขึ้นมาได้ครับว่าเอ๊ะเธอเพิ่งไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากสถานที่หนึ่ง
อืม
หรือว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ ก็ผ่านไปครับผ่านไปจนกระทั่งเธอรู้สึกว่า เอางี้ดีกว่าติดกล้องวิดีโอที่ห้องดีกว่า
อืมเป็นกล้องวงจรปิดที่ห้องลูกเลย
ติดไว้ซะหน่อยนะฮะวันนั้นฮะเธอก็นำน้ำอัดลมเป็นกระป๋องคุณผู้ชมเอามาดื่มเธอบอกเธอดื่มไปแค่ประมาณ 2-3 อึกเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าน้ำอ่ะ
ยังเหลือ
ปริมาณต้องเยอะใช่ไหม
ค่ะ
ต่อให้มันมีพวกไอ้น้ำระเหยไหลลงมาจากกระป๋องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่น่าจะทำให้ไอ้กระป๋องนี้มันไหลได้
อื
เพราะว่ามันหนัก
มๆ
ที่สำคัญตอนที่เธอเอามาดื่มเธอบอกว่ามันไม่ได้เย็นจนมีไอน้ำอะไรขนาดนั้น แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพของกล้องวงจรปิดเชิญชมครับ คุณผู้ชมดูนะฮะดูในวงนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยฮะ เธอบอกเธองงจริงๆอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะครับ มันไม่ได้เย็นถึงขั้นว่ามันมีไอน้ำเกาะที่กระป๋องอะ โอกาสที่มันจะมีน้ำไหลลงมาอยู่ที่ก้นกระป๋องแล้วทำให้น้ำไหลอะไรพวกนี้เธอเข้าใจทฤษฎีพวกนี้ดีนะ
อืม
แต่มันไม่น่าจะมีจริงๆเพราะตอนที่หยิบมามันไม่ได้เย็นมาก แล้วไอ้น้ำในกระป๋องเนี่ยมันดื่มไปแค่ 2-3 เธอบอกไม่อยากใช้คำว่าอึกด้วยซ้ำจิบๆเอง
ค่ะงั้นมัน
เพราะที่เหลือเธอกินน้ำเปล่า
มันก็ยังมีน้ำหนักอยู่เนาะไม่น่าจะไหลได้ขนาดนี้
คือถ้าหากว่าเธอตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ฮะถ้าหากว่า มันไหลจากน้ำที่เกาะอยู่ขอบกระป๋องแล้วไปอยู่ที่ก้นแล้วมันไหลจริงๆด้วยน้ำหนักของน้ำที่อยู่ในกระป๋องมันไม่น่าจะไหลได้เร็วอย่างนี้
อืม
เธอบอกเธอตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะฮะสุดท้ายเธอก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ หรือมันเป็นเพราะว่า สิ่งที่ลูกเคยมาเล่าให้ฟัง หรือเปล่า อันนี้ที่เธอสงสัยเธอก็เลยมาโพสต์พอเธอโพสต์เท่านั้นแหละฮะก็มีคนไปเม้นต่อว่าเธอ
ค่ะ อืม
บอกว่านี่มันคอนเทนต์หรือเปล่า
อืม
ใครที่ไหนจะไปติดกล้องวงจรปิดในห้องนอน
ค่ะ
เธอบอกว่าก็บ้านเธอเคยมีขโมยขึ้น
แล้วลูกยังเล็กมาก
ลูกยังเล็ก
อืม
เธอเลยจำเป็นที่ต้องติดกล้องเอาไว้ใครจะเชื่อไม่เชื่อใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่
อืม
เธอแค่มาโพสต์ให้ชมเฉยๆว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านของเธอแล้วลูกของเธอเคยเห็นอะไรแบบนี้
ค่ะ อื
อามิวคิดยังไงอันเนี้ย
ม ก็ ไม่แน่ใจจริงๆหรือว่าพื้นผิวมันวาว ลาดเอียงนิดหน่อย
เอานี้ในแง่วิทยาศาสตร์นะ
ใช่ๆหรือแรงดันด้วยความเป็นน้ำอัดลมมันอาจจะมีแรงดันอะไรอยู่ด้านในน้ำ
มันก็เป็นไปได้อะ
<laughs> หรือเปล่าสมมุตินะสมมุติเนาะพยายามจะคิด
<laughs> เหรอ อ๋อเหรอ แต่เอาจริงไอ้เรื่องถ้าเกิดว่ามันมีหยดน้ำลงมาที่ก้นกระป๋องจริงๆถ้ามันเยอะ มันก็มีโอกาสไหลแบบนี้ได้นะ
ใช่ๆแต่ถ้ามันเยอะมันไหลแล้วมันแบบไหลเลยนะไหลร่วงตกเลยเปล่า
มันไม่น่าจะยั้งอย่างนี้ใช่ไหม
อาเหมือนไหลมาปุ๊บแล้วหยุดอย่างเงี้ย
หรือคืนนั้นมีแถวนั้นจะบอกเจาะถนนมันก็ดึกแล้วก็คงไม่มีใครมาเจาะ
อา พื้นสั่นอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
พยายามจะหาเหตุผลนะพยายามหาเหตุผลแต่ว่า
อื ม
ก็ไม่ทราบได้นะฮะสุดท้ายก็แล้วแต่
ค่ะ
ทุกคนนะฮะว่าจะคิดกับเรื่องนี้ยังไง
อืม ค่ะ
เราก็มาให้ชมกันเพราะว่ามันก็ ถ้าเป็นอย่างที่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันจริงๆก็ถือว่าแปลกถือว่าแปลก
อืม
นะฮะว่ามันขยับเขยื้อนได้ยังไง
ค่ะ อืม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
จะเอาบ้านเลขที่แล้ว
<laughs>
มิวจะเอาบ้านเลขที่ทุกข่าวไม่ได้
ก็เรื่องแปลกๆไงมันก็ต้องแบบนิดหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่เธอเห็นตอนประมาณตี 5นะ ตี 5ลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นว่าเออกระป๋องน้ำไปแบบเกือบตกแล้ว
เหรอเหรอตี 5นะ
อะ ตี 5ใช่
เมื่อกี้อยู่บนเตียงกี่คน
โอ๊ยเห็นใจคุณผู้ชมมากเลยว่าวันๆพันกว่าเรื่อง <laughs>